ทุกคนคิดว่าวาสนาเนี่ยค่ะของแต่ละคนนะคะมันสร้างได้ไหมคะเนี่ยค่ะสิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะเชื่อมาเสมอเลยค่ะว่าวาสนาเนี่ยค่ะมันมีมาแต่กำเนิดฟ้าดินเป็นผู้กำหนดนะคะซึ่งก็อาจจะไม่ผิดนะคะแต่มีอีกแนวทางหนึ่งนะคะที่ว่าสามารถเป็นไปได้นะคะก็คือว่าอาจารย์นะคะมีโอกาสนะคะไปฟังคลิปนะคะของคุณแอนนะคะคุณแอน จักรพงศ์อะค่ะที่เป็นเขาเป็นผู้หญิงข้ามเพศใช่ไหมคะที่เขาแปลงเพศเรียบร้อยแล้วนะคะคือเขามีการแบบให้สัมภาษณ์รายการคุณนูดี้นะคะแล้วเขามีคำหนึ่งที่พูดขึ้นมาแล้วสะกิดใจอาจารย์มากมากเลยนะคะเขาบอกว่าวาสนาสร้างได้นะคะวาสนาของเราสามารถสร้างได้แม้มันจะมีลิขิตมาก็ตามนะคะแต่จะสามารถสร้างได้นะคะวันนี้อาจารย์ก็เลยมาแชร์คลิปนะคะให้กับทุกคนดูว่าเฮ้ยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเป็นกำลังใจทุกคนว่าวาสนาของเราก็สร้างได้ไม่ว่ามันจะมีมาแบบไหนนะคะเราสามารถสร้างวาสนาของเราได้แต่เราอยากได้วาสนาดีๆเราจะอยู่เฉยๆลอยๆธรรมดานอนๆอย่างนี้เฉยๆไม่ได้นะคะเราก็ต้องลงแรงลงกายลงใจก็คือต้องทำงานต้องคิดนะคะแล้วคิดก็ไม่ใช่คิดเรื่อยเปื่อยเลยนะคะคิดที่มันเกิดผลลัพธ์นะคะคิดเป็นกลยุทธ์นะคะทำงานอย่างหนักลงมือทำงานเดินทำงานนะคะความหมายก็คือลงมือทำอย่างจริงๆนะคะเรียกว่าทำจริงๆเอาจริงเอาจังนะคะนั่นแหละค่ะเราถึงจะได้วาสนานะคะฉะนั้นวันนี้ที่จะฝากไว้ก็คือว่าวาสนาของทุกคนสร้างได้นะคะเรามาสร้างวาสนาของเราด้วยกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ